คุณผู้ชมเคยไหมคะที่เวลาเราวางอาหารเอาไว้ หรือทำเศษอาหารตกหล่นเอาไว้เพียงแค่ไม่กี่นาที ก็มีเจ้ามดเดินแถวมากินเศษอาหารของพวกเราค่ะ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เผลอๆเนี่ยพวกมันยังมาอาศัยอยู่ตามซอกตามมุมต่างๆของบ้านเราอีกด้วย ซึ่งวันนี้ค่ะ เราก็มีวิธีในการกำจัดเจ้ามดให้อยู่หมัดมานำเสนอกันค่ะ มากันที่วิธีแรกเลยค่ะ สิ่งที่จะช่วยเรากำจัดมดนั่นก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ ด้วยการนำน้ำส้มสายชูไปผสมน้ำแล้วเช็ดตามทางเดินของขบวนการมด ซึ่งน้ำส้มสายชูจะทำให้มดทั้งหลายนั้นไม่กลับมาเดินในเส้นทางนั้นอีก เพราะกลิ่นของน้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะและนอกจากไล่มดแล้ว วิธีนี้ยังสามารถช่วยไล่แมลงสาบได้อีกด้วยนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเหม็นน้ำส้มสายชู เรามาลองวิธีที่2กันค่ะ โดยการใช้ผงฟูโรยตามทางเดินของมด ดูจะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่แพ้กลิ่นน้ำส้มสายชูเลยล่ะค่ะ มาดูกันกับวิธีที่3กันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งที่ช่วยกำจัดมดในวิธีนี้ก็คือมะนาวค่ะ เพียงแค่นำมะนาวมาบีบลงในรูที่มดทำรังอยู่ แล้วทิ้งเปลือกมะนาวไว้ตรงนั้น แค่นี้ก็จะทำให้มดไม่ออกมาเดินขบวนในบ้านของคุณแล้วล่ะค่ะ ลองทำกันดูนะคะกับวิธีการง่ายๆในการกำจัดมด ไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำส้มสายชูผสมน้ำเช็ดตามทางเดินของมด การใช้ผงฟูโรยตามทางเดินของมด หรือการใช้มะนาวบีบลงไปในรูของมดค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวมดอีกต่อไปแล้วค่ะ กลับมาพบกับเทคนิคง่ายๆ ที่จะทำให้บ้านของคุณน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ